โอ้โหของอะไรเต็มมือเลยค่ะไปไหนเนี่ย
ไปโรงเรียน
นี่ขอดูหน่อยมีอะไรบ้าง
มา
นี่อีกนะมันยังไม่ได้หมดแค่นี้นะหนุนด้านหลังก็ใช่
ใช่
ดูก่อนดูก่อนอันนี้อะไรคะ
อันนี้ของขวัญจับฉลาก
โอ้โหของขวัญไปจับฉลากของขวัญปีใหม่กับเพื่อนใช่ไหมนี่เลยงบกี่บาทนะปีเนี้ย
100 เดียว
100 เดียวแล้วก็อะไรอีกอันนั้นเลยคะ
คือของเพื่อนๆสั่ง
เพื่อนสั่งมันคืออะไรอ่ะ
การ์ด
การ์ด
เข้าสู่
อ๋อการ์ดวงบัส แล้วก็มีอะไรอีกเมื่อกี้ในมือจะเป็นนี่นะกล่องข้าวแล้วก็น้ำอันนี้ไปกินบนรถนะ
นี่ ขนมกินเลี้ยง
ขนมไปกินเลี้ยงวันนี้ดีไซน์มีใช่มีอะไรบ้างอะขนมอะไรบ้างวันนี้มีกินเลี้ยงปีใหม่กับเพื่อนที่โรงเรียน
โต๊ะ ซีมอน เลแล้วก็น้ำโข
เหรอโอ้นี่เลอู้หนักมากเลยใช่ไหม
หนักมาก
เดี๋ยวนี่อู้เลซองใหญ่มากแพ็คปาร์ตี้เลยนะอ๋อมีนี่ด้วยโอเค
มีเบนๆด้วย
โอ้โหอันนี้ถ้ากินคนเดียวก็ยังกินไม่หมดเลยนะเนี่ย <laughs> เยอะมาก
ก็ของใส่บาตร
อันนู้นอะไรอีกคะ อ๋อใช่เพราะว่ามีใส่บาตรพระสงฆ์ด้วยใช่ไหมคะตอนเช้านี่
เป็นนมเปรี้ยว
พระกี่รูปนะพระกี่รูป
19 ลูก
นี่เป็นนมเปรี้ยวโอเค
แล้วก็เบเบ
ครบยังของครบยัง
ครบแล้ว
ครบแล้วนะแล้วก็วันนี้ครูให้ใส่ชุดธรรมดาไปเนาะสีสัน colorful ใส่ชุดอะไรไปก็ได้นี่ดีไซน์ใส่สีอะไรข้างใน
สีชมพู
ชมพู colorful แล้วก็วันนี้เลิกเที่ยงใช่ไหมคะเดี๋ยวตอนเที่ยงแม่ไปรับดีไซน์ที่โรงเรียนแล้วเราก็จะไปบ้านยายกันเลยนะคะทุกคนนี่เดี๋ยวไปส่งดีไซน์เสร็จกลับมาแม่ต้องมานี่จัดการหมาแมวแมว
กุ้ง
กุ้ง
ดู
โอ้เยอะมากหลากหลายอย่างมากไปพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ใครกินเลี้ยงปีใหม่กับเพื่อนใครจับฉลากของขวัญปีใหม่กับเพื่อนงบกี่บาทก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะใครจับได้อะไรคอมเมนต์มาคุยกันได้นะเดี๋ยวดีไซน์จะมาบอกว่าดีไซน์จับได้อะไรนะคะทุกคน
ใช่บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย